สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับบ้านสวนเกษตรพอเพียงนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับบ่าวชานะครับ หลังจากเลิกงาน วันนี้บ่าวชาจะพาเพื่อนๆมา ชำนะครับ ใบกวักมรกตด่างนะครับ แบบ ควบแน่นนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ วันนี้ก็เพิ่งสั่งของมา เพิ่งมาถึงนะครับ ก็เป็นมรกตด่าง ด่างน้อยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับผม สั่งมา2ใบนะครับ2ใบ นี่ครับใบที่1นี่ก็ใบที่2เดี๋ยวเอาจะให้ดูเพื่อนๆดูนะครับ ก็กวักมรกตด่างนี่ก็ถือว่าเป็น ไม้ประดับที่หายากนะครับ ที่หายากการส่งของเขานะครับ นี่ครับความด่างของเขา นะเพื่อนๆก็เป็นด่างเหลืองนะครับ แล้วก็ด่างเข้ามานะครับ ก็มาจากต้นแม่พันธุ์ด่างนะครับ ที่ด่างแบบฮาร์ปนะครับ แต่ว่าก็ มีเรียงลำดับนะครับ ก็คือ ด่างมากด่างกลางด่างน้อยนะครับ ก็ สั่งมาในลักษณะของด่างน้อยการส่ง นะครับ ของเขาก็จะเป็นตัดแบบ นี้นะครับ ตัด กิ่งมาด้วยนะครับ ตัดก้านมาด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น แมกนัมมอสนะครับตัวนี้ ก็จะให้ความชื้นมานะครับเดี๋ยวดูใบที่2กันนะครับ ใบที่2ก็ห่อมาเช่นเดียวกันนะครับ นี่ก็จะเป็น ด่างนะครับ ด่างน้อยก็ อันนี้ก็ตัดมานะครับ ตัดเป็น ก้านมานะครับเพื่อนตัดเป็นก้านมา เดี๋ยววันนี้จะ พาเพื่อนๆชำแบบ ควบแน่นนะครับ แล้วก็ชำแบบลอยน้ำนะครับ วัสดุการชำก็มีง่ายๆนะครับ ก็มีแก้ว20 ออนนะครับ4ใบนะครับ แก้ว4ใบแล้วก็ มี โฟมนะครับ ก็แผ่นโฟมเพื่อนๆก็สามารถหาได้นะครับ หรือว่าเป็นวัสดุที่ลอยน้ำนะครับ นำแผ่นโฟมมาตัดนะครับ ตัดแผ่นโฟม มี2ใบนะครับ เพื่อนก็จะตัดออกเป็น2ครึ่งนะครับเพื่อนๆ เสร็จแล้วก็ ใช้มีดนะครับกรีดเข้ามานะครับกรีดเข้ามาประมาณเกือบครึ่งนะครับ ประมาณเกือบครึ่ง แล้วก็ เราก็ลองเอา ใบ ของกวักมรกตนะครับเพื่อนๆมาใส่ดูว่า ใส่ได้ไหมนะครับ เมื่อตัดเสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆก็จะได้แบบนี้นะครับแล้วก็ใช้ ใบกวักมรกตนะครับเข้าไปแล้วก็ลองเอาไปใส่ในช่องของ แก้วน้ำดูนะครับ ว่าลอยได้ไหมนะครับ ได้แล้วนะครับขนาดนี้ ต่อไปนะครับเพื่อนๆก็เติมน้ำนะครับ เติมน้ำลงไปประมาณสักเกือบเต็มแก้วนะครับ เมื่อได้เติมน้ำแล้วเข้าไปแล้วนะครับเพื่อนๆ ก็จะเติมด้วย น้ำยาเร่งรากนะครับก็จะใส่อย่างละหยดพอนะครับเพื่อนๆเพราะว่าน้ำยาเร่งราก ก็ประมาณ 30 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรนะครับแต่ว่าเราก็ใส่ หลังจากเติมน้ำยาลงไปเสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆเป็นน้ำยาเร่งราก B1 นะครับก็ นำแผ่นนำใบกวักมรกตนะครับมาใส่แล้วก็ปล่อยลงไปนะครับก็ดูการลอยของเขานะครับก็ ให้เขาลอย ในลักษณะ นะครับแบบนี้นะครับ ก็เราก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลงของเขานะครับว่าเขาจะเกิดรากตอนไหนนะครับหลังจากนั้นนะครับก็จะเป็นการ ควบแน่นนะครับเพื่อนๆก็ใช้ เทปใสพันรอบนะครับเพื่อนๆ นะครับพันรอบระหว่างกึ่งกลางนะครับ เพื่อที่จะ ไม่ให้อากาศเข้าไปข้างในนะครับเพื่อนๆก็จะเป็นการ ควบแน่นให้เขาอยู่ นะครับ นี่นะครับเพื่อนๆก็คือการ ชำแบบควบแน่นนะครับข้อดีของการชำแบบควบแน่นก็คือเราสามารถควบคุมอุณหภูมิและควบคุมระดับน้ำความชื้นของเขาเขาก็จะ เลี้ยงดูตัวเองอยู่ ที่เราควบแน่นไว้นะครับเราก็จะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงว่าเขาจะออกรากให้เราดูตอนไหนนะครับ เดี๋ยวเรามา ติดตามการออกรากกันนะครับเพื่อนๆว่า เขาจะออกรากตอนไหนนะครับหรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงว่า เป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะนำมาให้เพื่อนๆชมใหม่นะครับครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามา ชมนะครับหากว่ามีประโยชน์อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ พบกันใหม่นะครับในคลิปหน้า วันนี้ขอบคุณครับ